สวัสดีครับผม ผมตั๋งตุ๊ดตุ๊ดครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว รีวิวอะไรเอ่ย รีวิวพวกอวตารมาคุกคาม กะว่าจะมาป่วงให้ตั๋งหลอนละมั้ง แต่คราวนี้ โดนตั๋งสวนกลับฉีกหีฉีกแตด และคราวนี้นะโอ้โห คงจะเจ็บอกเจ็บใจน่าดู วิ่งพล่านทุกแพลตฟอร์มเลย ที่เป็นของตั๋งตุ๊ดตุ๊ดโอเค ไม่เป็นไร เราอภัยให้ เพราะว่าคุณเป็นอวตาร แต่ยังไงก็ดิ้นให้มันอยู่แบบร่องกับรอยแหละ เดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ อวตารอวตาร โอเคไปฟังคลิปเนาะ หลักธงหลักฐาน จะจะไม่ให้เจ็บได้ยังไงน่ะ โดนฉีกขนาดนั้นน่ะ เออ
พี่ตังหรือเปล่าคะ
อะไรนะฮะ
พี่ตังหรือเปล่าคะ
ทำไมเหรอคะ
ได้ข่าวว่าเป็นผัวพี่องุ่นเหรอคะ
ค่ะ เป็นผัวค่ะ ซี้กันมาแล้วด้วยค่ะ
เย็ดกันมันไหมเดี๋ยวเย็ดกันมันแล้วคะ
มันมากค่ะ
นะคะแล้วยายนเย็ดกันมันหรือเปล่าคะ
จ้า จ้า แบบเลิศมากเลยค่ะ ตีลังกาเอากันด้วยค่ะ
นะ
โอ้โห ขอบคุณนะคะที่โทรเข้ามาสัมภาษณ์
มึงโรคจิตนะ
โอเคค่ะ thank you very much ค่ะ โอ้โห ไอ้พวกลามปามไอ้พวกเปียนเกลียวอีดอกจิกอีควาย
มึงป่วยโรคมึงป่วยโรคจิตนะไอ้ควาย
อีสารเลวอีตอแหล
ไอ้ควายไอ้กระเทยเย็ดหมี
เป็นไงเอ่ย โดนฉีกหีฉีกแต่แล้วคราวนี้เจ็บปวด โอ้โห โทรกระหน่ำ summer sale รัวรัวรัวจนเด้งไม่หวั่นไม่ไหว วิ่งพล่านทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทั้งแอปฟ้าแอปเขียวแอปดำ ไปทั่วเลย เออ ใจเย็นๆ เธอ เออ ใจเย็นๆ เดี๋ยวจะรับสาย แล้วให้ด่าเลยคราวนี้ เออ ถ้าคิดว่าเจ็บปวดมากขนาดนั้นก็ ค่ะ ก็อยากจะเตือนภัยเนาะ เออ ชื่อในคลิปนี้อ่ะที่เขากล่าวหานั่นน่ะ เขามีตัวตนจริง แล้วเขาก็เสียหายจริง คนที่ชื่อองุ่นนั่นน่ะเขาเป็น เอฟ ซี หน้าช่องของตั๋ง แล้วเขาเนี่ยเขาจะพวกนี้นะเขาชอบมาแบบว่าเออมาป่วนช่องตั๋งแบบว่ามาคุกคามมาระราน บางทีก็หวังที่จะมาอ่าโทรมาหลอกอัดเอาคลิปทรงคลิปเสียงเอาไว้ไปแบล็กเมย์แบบตบทรัพย์น่ะ แล้วก็มีแล้วด้วยคนผู้เสียหายน่ะ พวกนี้เป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตบทรัพย์ มิจฉาชีพ ตั๋งก็เลยอยากจะเตือนภัยนะฮะ เตือนภัยว่าทุกวันนี้มีทุกรูปแบบ โอเคนะคะ ฝากทุกคน เออ ให้รับชมคลิปนี้แบบว่าเป็นอะไรนะ เป็นอุทาหรณ์ โอเค ไปละ บ๊ายบาย